สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ในเกมฟุตบอล PES 2021 นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาลงแรงนะครับ มาดูกันว่าเกมลงแรงของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับทีมอาร์เซนอลตรงนี้นะครับ ก็เป็นทีมของผมเองนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสื้อเป็นอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะพาทุกคนเข้ามาชมเกมกันเลยนะครับ แข่งขันว่า จะเก็บคะแนน Ranking ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ หรือจะเสียคะแนน Ranking ครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะได้รับ100 ทองนะครับสำหรับการทำอีเวนต์ครบ 6,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับทันทีเลย 100 ทองนะครับ โอเคครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นอีเวนต์ลง Ranking นะครับ เก็บคะแนนไปด้วย เก็บทองไปด้วยนะครับ เริ่มเกมครับ ฝั่งของผมเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นนะครับ ปาเตมาที่เทนี่ เทนี่จ่ายเข้ากลางมาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันพลาดไปลูกนี้แม็กไกว ขึ้นข้างมาลูกนี้ โอ้โห ยังไม่ถึงครับ เทนี่จ่ายเข้ากลางมาอีกครั้งหนึ่ง จ่ายออกไปให้โรนัลโด จากขึ้นมาลูกนี้อิโบเมเล่ โอ้โห อิโบเมเล่พลาดไปครับลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ ลูกเมื่อกี้ไม่ล้ำนะครับ ทุกคนครับนี่ครับ แต่ล้ำจังหวะที่2นะครับที่ส่งเข้าไปให้ครับ ปีเตอร์เช็คครับ ออกบอลด้านข้างไปที่เทียนี่ เทียนี่มาที่ปาเต้ ที่เบคแฮม เบคแฮม ยังจ่ายบอลพลาดอยู่ โอ้โห อิมโบเมเล่ลูกนี้หลุดแล้ว ลูกนี้จะเป็นประตูเลยหรือเปล่า โอ้โห สกัดตรงเส้นเลยครับ ลูกนี้ครับ โบเต็งครับ ปีเตอร์เช็คทิ้งตัวล้มไว้เซฟไว้ได้ครับ ลูกนี้ครับ เทนี่จ่ายออกไปที่โรนัลโด ปาเต้ ปาเต้จ่ายพลาด อินิต้าเก็บไว้ได้ แทงมาอีกแล้วครับ อิมมเบเล่ ลูกนี้หลอกหนึ่งทียิงเลย โอ้โห เบาไปนิดนึงครับ ปีเตอร์เช็คจ่ายออกมาที่ เบียลิน เบียลินมาที่เบคแฮม เบคแฮมให้เมสซี่ เมสซี่จ่ายเข้ากลางมาที่บูโน่แฟร์นัน บูโน่จ่ายมาที่ฟอร์ลันแต่งหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้ โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ หลุดเดี่ยวมาลูกนี้ยิงโล่งๆครับ ดิโก้ฟอร์ลันตำนานเบอร์ 21 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนที่ยังไม่ย้ายไปแอตเลติโกมาดริดนะครับ ลูกนี้สวยงามจริงๆครับ มาดูฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ จะแก้เกมฝั่งของเรายังไงครับ มาดูกันเลยครับ อิมมเบเล่ขึ้นมาลูกนี้ยังติดที่เบคแฮม เบคแฮมจ่ายมาที่โรนัลโด โรนัลโดมาที่ปาเต้ ปาเต้จ่ายเข้ามาที่บูโน่ บูโน่จ่ายมาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันพิงแล้วพลิกหนึ่งทีทำยังไง โอ้โห ยังไม่ผ่านนะครับ ผมอาจจะ พากเสียงแค่ฝั่งเดียวเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าผมพากแค่ทีมของผมนะครับส่วนใหญ่นะครับบางทีก็พากทีมเขาบ้าง ก็ไม่ว่ากันนะครับ ปาเต้ยังติดที่พอสโกขึ้นมาแม็กไกวยังเก็บไว้ได้ปาเต้ จ่ายที่โรนัลโดโรนัลโดจ่ายเข้ากลางมาเมสซี่ยังเก็บไว้ได้ลูกนี้แทงขึ้นมาฟอร์ลันทำไงครับฟอร์ลันยิงเลยลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูทิ้งตัวปัดออกหลังไปได้นะครับลูกนี้ครับ เหมือนเขาจะลึกไปแล้วครับแต่เขาน่าจะกดยิงไปแล้วครับลูกนี้ครับ เดวิดเบคแฮม เตะมุมลูกนี้คอร์สเข้ามาโอ้โห นาวัต ทิ้งตัวเซฟไว้ได้สวยงามครับเนสตา จ่ายออกข้างมาแต่ยังติดปาเต้เก็บไว้ได้จะเล่น 1-2 นะครับเมื่อกี้ปีเก้จ่ายมาที่โรนัลโดโรนัลโดจ่ายมาที่บูโน่บูโน่พลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเคเลอร์นาวัตทิ้งตัวเซฟไว้ได้ง่ายๆครับ ลูกชอโยนขึ้นมาลูกนี้โอ้โหออกข้างไปครับลูกนี้ครับ ไม่เป็นปัญหาครับ เบเยรินมาที่บัวติง บัวติงจ่ายเข้ากลางมาที่ปีเก้ ปีเก้จ่ายมาที่เทนี่ เทนี่ให้ที่ปาเต้ ปาเต้ที่โรนัลโดโรนัลโดจ่ายติด เทนี่ยังเก็บไว้ได้ ปีเก้จ่ายมาให้ปาเต้ ปาเต้มาที่เบคแฮมเบคแฮมจ่ายให้ฟอร์ลันฟอร์ลันพลิกยังไม่ผ่านแม็กไกว ขึ้นเข้ากลางมาที่พอสโค ออกข้างมาที่ยังไม่ผ่านอิโบเมเล่เก็บบอลไว้ได้แทงออกข้างมาอีกหนึ่งที่ ปีเก้ยังเก็บไว้ได้ที่โบติง โบติงสาดขึ้นมาก่อนโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับ ตอนนี้ผมนำอยู่ที่สกอร์1-0นะครับมาดูครึ่งหลังว่าทีมของอีกฝั่งตรงข้ามจะแก้เกมมายังไงนะครับตรงนี้ครับ โอเคครับก็ครึ่งเวลาหลังก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ อินเนสตามาที่อองโตนี่มาร์เซียล ยังไม่ผ่านเบลินเบลินให้ที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่ให้ฟอร์ลันฟอร์ลัน 1-2 บูโน่บูโน่ให้ฟอร์ลันอีกหนึ่งทีจะทำยังไงโอ้โหยังไม่ผ่านแม็กกวยครับ แม็กกวยสาดยาวๆขึ้นมาลูกนี้ปีเก้ยังเก็บไว้ได้ให้ที่โบเต็ง บัวเต็งมาที่เบคแฮมเบคแฮมยังจ่ายพลาดครับเก็บไว้แล้วมาที่อิมมเบเล่ยังพลาดอยู่ครับลูกนี้ครับ สะดุดหนึ่งทีโอ้โห ไม่เป็นไรครับมาที่บูโน่บูโน่จะทำยังไงครับ กระตุกอีกแล้วครับ เบคแฮมจ่ายมาที่โรนัลโดโรนัลโดให้เมสซี่เมสซี่แทงมาลูกนี้ยังไม่ผ่านกองหลังของลิเวอร์พูลครับ ก็ เบเยรินยังเก็บบอลไว้ได้ครับเมสซี่เบเยรินจ่ายมาที่เบคแฮมมาที่ผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็ค ให้คลาดปีเก้มาที่ปาเต โรนัลโดยังไม่ผ่าน แต่เทนี่ยังเก็บบอลไว้ได้สวยงามเทนี่จะทำยังไงลากเข้ามาลูกนี้ เปิดบอลไม่ทันครับลูกนี้ครับ กิ้งออกหลังไปครับลูกนี้ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวสักครู่นะครับจะเอาตัวไหนไป เพื่อที่จะปิดสกอร์อย่างสวยงามครับของเราเป็นฟูลอาร์เซนอลเราก็เปลี่ยนอเล็กซงลากาเซตลงมาแล้วก็กองหลังนะครับ ก็เปลี่ยนอลองโซมาเพื่อเสริมกลางให้แน่นมากขึ้นครับ มาดูกันว่าเกมครึ่งหลัง จะปิดสกอร์ได้สวยงามหรือเปล่าหรือเขาจะตามมาทันนะครับนาวาสยาวๆขึ้นมาลูกนี้อลองโซที่ลงมาใหม่ยังเก็บไว้ได้เมสซี่จ่ายมาที่อเล็กซงลากาเซตจ่ายมาที่โรนัลโดลูกนี้หลุดแล้วโอ้โหนาวาสยังออกมาทิ้งตัวเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ครับ นาวาสจ่ายสั้นๆมาที่กองหลังของลิเวอร์พูลเมื่อกี้ครับ ยาวๆขึ้นมายังเก็บบอลไว้ได้บูโน่จ่ายมาให้เมสซี่แต่ยังไม่ผ่านอินเนสตาแทงมาแล้วแต่ยังไม่ผ่าน มาที่เมสซี่อลองโซ จ่ายมาที่ปาเต จ่ายมาที่บูโน่ให้อเล็กซงลากาเซตพลิกหนึ่งทีแล้วลูกนี้จิ้มเบาๆโอ้โห ครับลูกนี้ลงมาใหม่ครับยิงได้โอ้โหสะดุดแล้วครับ สะดุดครับต้องขออภัยด้วยนะครับเกมนี้สะดุดนิดนึงครับอเล็กซงลากาเซตพลิกเบาๆแล้วก็ยิงครับลูกนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับการลงแรงครับ ค้างแล้วครับ โดน2ลูกกดออกเลยหรือเปล่าครับ ยังไงครับ ต้องขออนุญาตรอชมนิดนึงนะครับลูกที่2ของเรา ยิงไป กดครั้งโอ้โห match ending ครับน่าจะได้คะแนนแบบเขากดออกยอมแพ้ครับ เกมนี้ครับ ไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับต้องบอกว่าอย่างนั้นครับเล่นไม่จบเกมครับ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับบูลลี่นิดนึงครับ <laughs> โอเคครับเกมนี้น่าจะชนะแล้วครับผมคิดว่าน่าจะชนะเพราะว่าเขาอีกฝั่งเขากดออกครับโดนลูกที่2ก็กดออกทันทีเลยนะครับ มาดูกันรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ match ending แล้วตรงนี้น่าจะเราได้แต้มครับ ขอโทษที่เสียอรรถรสในการรับชมนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งเขาได้ทำการกดออกนะครับ จะออกจะรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอนานนิดนึงครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คนที่ดูใหม่นะครับ ผมก็ขอ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ครับ ยูวินแล้วครับ ตรงนี้ผมชนะแล้วนะครับขนาดชนะก็ได้เพิ่มแค่ 3 คะแนนครับ จาก 1,446 ก็ขึ้นมาเป็น 1,449 นะครับ ขนาดเขากดยอมแพ้นะครับ ก็ได้แค่ 3 คะแนนครับ ก็เจอแรงที่ต่ำกว่าครับ ก็ทำใจครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้เก็บคะแนนมาเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ยังดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ